สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับและสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วฮะกับอออั๋นครับผมนี่ฮะอยู่ด้านหน้าทุกท่านนะครับนำมาแบ่งปันเช่นเคยนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ ชมองค์นี้ก่อนนะครับเลี่ยมทองนะฮะเลี่ยมทอง ก็จะเป็น เหรียญนะครับรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่ปีหกสิบเนื้อเงินนะครับลงยาแดงฮะอ่านะครับเลี่ยมทองแปดสิบนะครับทองแท้นะฮะ รับประกันนะครับทองแท้ พระแท้นะครับอ่า ดูครับเรามาชมใกล้ๆนะฮะ สวยงามขนาดไหนนะฮะ เป็นเนื้อเงินแท้นะครับอ่า ดูครับทองนะฮะทองแปดสิบ ขายได้จำนำได้ครับผม แท้ทันนิยมอยู่แล้วฮะ รุ่นนี้ครับ รวยพญาไก่นะครับ ปีหกสิบก็ องค์นี้ก็หมื่นกว่าบาทครับอ่าหมื่นกว่าบาทครับพร้อมเลี่ยมทองนะฮะเลี่ยมทองแท้นะครับ องค์นี้ฮะท่านใดอยากได้ก็แคปมาเลยครับ อ่ามีมาแบ่งปันนะครับเนื้อเงินลงยาแดงเลี่ยมทองแปดสิบรับประกันพระแท้ทองแท้นะครับ แคปไปเลยฮะ สวยมากๆครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะฮะนี่องค์นี้ครับ ต่อมาครับ นี่ครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับอ่า ทุกท่านก็เคยได้ยินครับ ดูกล่องฮะกล่องใหม่ๆครับผม ดูฮะกำมะหยี่ ใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับอัปปาก้า ก็แท้ทันนิยมอยู่แล้วฮะรุ่นนี้เลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนฐานะเลื่อนตำแหน่งการงานหน้าที่นะครับ ปีห้าเก้า ถ้าทองคำนะครับไม่ต้องพูดถึงฮะ หลายแสนครับก็องค์นี้นะครับเนื้ออัปปาก้าฮะ มีมาแบ่งปันครับผม อ่าดูเลขอะไรนะครับ เลขที่ออกจะเป็น เจ็ดห้าศูนย์สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆครับ เจ็ดห้าศูนย์สามครับนี่องค์นี้เจ็ดห้าศูนย์สาม แท้ทันนิยมอยู่แล้วฮะ ถ้าเนื้อทองคำเป็นแสนก็ นิยมนะครับอ่าเอาปากกาฮะ อยากได้ก็แคปมาเลยครับ นี่ครับ สี่พัน กว่าบาทครับผมองค์เนี้ย สี่พัน กว่าบาทเบาๆครับได้มาเบาแบ่งเบานะฮะ โอเคนะครับ เสาห้ารวยพญาไก่กันหน่อยฮะ เลขก็จะ ถูกห่วงนะครับบางนิดหน่อยนะฮะนี่ทองคำก็เป็นแสนเหมือนกันครับองค์นี้ฮะรุ่นนี้ครับ นิยมครับถ้าทองคำเป็นแสนก็ดูดูนิดเดียวว่าเป็นรุ่นนิยมนะครับ สำหรับท่านที่ถามนะครับ องค์นี้นะฮะ ไตรมาสห้าเก้า อันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับเนื้อทองแดงลงยาขาว ถามว่าอ้าวทำไมองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ องค์นี้ฮะ มีกล่องครับ กล่องใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าอยู่ในชุดกรรมการครับผม อ่ากล่องใหญ่ก็จะมีเหรียญนี้ครับ แล้วก็ เหรียญสามเส้น เงินหน้าทองคำนะครับแล้วก็ นวะหน้าทองคำนะครับจะเป็นกล่องใหญ่นะฮะกล่องใหญ่เลยครับ ก็ อันนี้ก็แยกออกจากชุดกรรมการนะครับไม่มีกล่องเดียวนะฮะทางวัดไม่ได้ให้มาครับไม่มีกล่องเดียวนะฮะถ้ากล่องเดียวก็จะเป็น แบบนี้ครับเนื้อย่อยๆนะฮะลงมาอันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ไม่เหมือนรุ่นนี้ครับ นี่ฮะรุ่นนี้กรรมการมีกล่องเดียวนะครับ ดูครับดูทรงฮะ นี่นะครับ โอ้โหอยากให้ทุกท่านชมนะครับ จะเป็นรุ่นรวยทันใจนะครับ ปีห้าแปดกรรมการนะฮะ รุ่นนี้โอ้โห สวยงามมากครับ กรรมการฮะเนื้อเงินหน้าทองคำกรรมการฮะสร้างห้าร้อยเหรียญนะครับ นี่ นี่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับไม่ต้องพูดถึงฮะหลายหลายแสนนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ สร้างห้าร้อยเหรียญเท่านั้นองค์นี้ก็ มีเจ้าของแล้วครับอ่าเอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่กรรมการนะครับจะเป็นกล่องเดียวอย่างนี้ฮะ กล่องเดียวนะครับ ส่วนกรรมการองค์นี้ก็ กล่องรวมนะครับกล่องรวมนะฮะ โอเคครับผม ก็มีมาแบ่งปันนะครับนี่ฮะ แท้ทันนิยมนะครับเลือกได้เลยฮะ จะเอาแบบเลี่ยมหรือไม่เลี่ยมครับผมถ้าเลี่ยมก็ นี่ฮะขึ้นคอพร้อมเลยฮะ อันนี้ไม่เลี่ยมนะครับแท้ทันนิยมนะฮะ นี่นะครับก็องค์นี้ก็หมื่นกว่าบาทครับ เนี่ยหมื่นกว่าบาทครับผม พร้อมเลี่ยมทององค์นี้ก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ นี่ฮะแท้ทันนิยมแน่นอนครับรับประกันพระแท้ทองแท้จากออันจำเริญบุญสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ